ข่าวด่วนจากกรมบัญชีกลางนะครับ เรื่องการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการนะครับ โดยกรมบัญชีกลางได้ตรวจสอบข้อมูลการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เนื่องจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นหรือสถ.นะครับ มีงบประมาณไม่เพียงพอจึงต้องขอจัดสรรเพิ่ม เมื่อสถ.ได้รับงบประมาณพร้อมแล้ว กรมบัญชีกลางพร้อมโอนเงินให้ผู้มีสิทธิ์โดยเร็วนะครับ ภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ โดยข่าวนี้นะครับนางวิลาวัลย์ พญาน้อยรองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่าตามที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้แจ้งทางหน้าเพจ Facebook ท้องถิ่นไทยนั้น กรมบัญชีกลางขอเรียนว่ากรมบัญชีกลางจะต้องตรวจสอบงบประมาณเพื่อเบิกจ่ายให้ผู้มีสิทธิ์ตามปฏิทินการจ่ายแต่เมื่อตรวจสอบงบประมาณในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่าไม่เพียงพอ สถ.จึงต้องจัดสรรเพิ่ม กรมบัญชีกลางจึงจะสามารถจ่ายได้นะครับ ทั้งนี้กรมบัญชีกลางก็ห่วงใยและเข้าใจความจำเป็นของผู้มีสิทธิ์ทุกท่าน เมื่อสถ.ได้รับเงินงบประมาณเรียบร้อยแล้ว กรมบัญชีกลางจะดำเนินการจ่ายให้ผู้มีสิทธิ์อย่างเร่งด่วน ภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้ขอให้ติดตามข่าวสารจาก Facebook กรมบัญชีกลางอย่างใกล้ชิด หรือสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ call center กรมบัญชีกลาง ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันเวลาราชการนะครับ หรือไม่ก็กดไลค์กด Subscribe กดติดตามทางช่องนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะนำข่าวที่มีประโยชน์และน่าสนใจมานำเสนออย่างต่อเนื่องครับผม